สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านเลยนะจ๊ะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้น้องเฟิร์นมีรถเข้าใหม่มาฝากกันนะคะ พี่จ๋าวันนี้นะคะ มาเสนอในส่วนของรถตู้สไตล์ครอบครัวนะคะ ใครที่กำลังตามหานะคะ รถตู้นะคะ เน้นใช้งานในครอบครัวหรือว่าใครนะคะ ที่อยากจะพาไปวิ่งรับส่งนักท่องเที่ยวนะคะ รองรับป้ายเหลืองจดทะเบียนป้ายเหลืองได้นะคะ วันนี้แนะนำคันนี้เลยนะคะ เพิ่งเข้าใหม่นะคะ กับรุ่น Hyundai H วัน นะคะ ปี สองพันสิบเก้า เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย Deluxe นะคะ ราคา หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพรถกันเลยนะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้โฉมหน้านะคะ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะพี่จ๋านะคะ มาพร้อมกับแผ่นโครเมียมนะคะ ก็มีมาให้นะคะ สวยๆเลยแม่จ๋านะคะ สภาพสวยกริบเลยคันนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในส่วนของโฉมหน้ากันชัดๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ในส่วนของสภาพนะคะ ใหม่กริบเลยนะคะ โลโก้ฮุนไดนะคะ ไม่มีรอยสนิมเลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ สภาพสีรถนะคะ สีแท้นะคะ สีแท้สีเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีการตัดต่อสมสร้างตัวสีนะคะ รับประกันเลยว่าของแท้ของเดิมจากโรงงานนะคะ นี่ รายละเอียดนะคะ ตัวสีต่างๆนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ รอยขูดขีดไม่มีเลยนะคะ รอยตำหนิมีมาน้อยมากนะคะ เราทำสปาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าคันนี้นะคะสำหรับตัวยางนะคะ ก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่ล้อนะคะพี่ เปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นเลยทีเดียวนะคะแม็กใหม่อ่าแม็กสภาพใหม่นะคะ เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมๆจากโรงงานนะคะ แต่ว่ายางเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ ดอกยางหนาๆเน้นๆเลยแม่จ๋านะคะสภาพสวยกริบนะคะ นี่นะคะ ถัดมาดูนะคะ ในส่วนของสภาพสีนะคะ นี่ด้านข้างนะคะ ลูกค้าจะได้ไฟเลี้ยวนะคะ ติดกระจกมองข้างและที่สำคัญนะคะ จะได้ในส่วนของกล้องมาให้ด้านข้างด้วยนะคะ มีกล้องมาให้ด้านข้างนะคะ ระบบความปลอดภัยมีมันให้แน่นหนานะคะ เรียกได้ว่านะคะ เหมาะสมสำหรับใครที่อยากได้รถไปใช้งานในครอบครัวนะคะ วิ่งงานทางไกลนะคะ ระบบความปลอดภัยมีมาให้แน่นหนานะคะ จัดเลยรุ่นนี้นะคะ พี่จ๋าเบ้ามือจับสีดำนะคะ แต่งสเกิร์ตมาให้รอบคันเลยนะคะ กันชนมีมาให้รอบคันเลยสีเดียวกับตัวรถเนี่ยนะคะ มีความ luxury มากๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดดูโครงสร้างภายในกันหน่อยนะคะ เปิดดูโครงสร้างภายในกันหน่อยนะคะ ก่อนจะไปดูออปชั่นสภาพเบาะนะคะ ให้ดูในส่วนของสภาพอ่าโครงสร้างกันก่อนเลยนะคะ ให้ดูสภาพโครงสร้างกันก่อนเลยนะคะแผงประตูนะคะ สภาพใหม่มากนะคะพี่จ๋านี่สวยๆเลยนะคะ หัวนงหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับนะคะ เม็ดอาร์คเรียงสวยกลมครบทุกจุดนะคะ กระจกติดฟิล์มล็อกแสงให้อย่างดีนะคะ กระจกติดฟิล์มล็อกแสงให้อย่างดีเลยแม่จ๋านะคะ ฟิล์ม สี่สิบ แปดสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถติดได้นะคะ สภาพสวยกริบเลยนะคะนี่ หัวนงหัวน็อตนะคะ จุด mark เต็มสีนะคะ จากเดิมๆโรงงานมาให้เลยนะคะ นี่หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะจ๊ะ นี่นี่รับประกันเลยว่า โครงสร้างเดิมแท้ทุกจุดนะคะพี่นะคะ นี่ แผ่นเพจต่างๆนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ พี่จ๋าไม่มีตำหนินะคะ สวยเดิมโรงงานนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับเลยนะจ๊ะ นี่นะคะ รอยประจงประเจนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดเลยนะจ๊ะแม่จ๋าใครที่สนใจนะคะ ก็จัดจองมาได้เลยนะจ๊ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ นี่ ดึงเม็ดอาร์คให้ดูหน่อยนะคะสำหรับเม็ดอาร์คนะคะ เรียงสวยมากนะคะพี่ เม็ดอาร์คเรียงสวยครบครบทุกจุดเลยนะคะ รับประกันเลยว่าโครงสร้างเดิมทั้งจุดนะคะพี่ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ เลขไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะคะ ใครที่สนใจนะคะ รีบจัดรีบจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ บอกเลยว่าช้าหมดอดแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครอยากได้นะคะ รีบมาเลยแม่จ๋านะคะอ่าให้ดูสภาพภายแผงประตูแล้วเดี๋ยวเรานะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ประตูนะคะ เลื่อนแบบไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เลื่อนแบบอัตโนมัตินะคะ ไม่ต้องใช้แรงนะคะ แค่ปลายนิ้วสัมผัสนะคะพี่จ๋านะคะเขาก็เปิดเองแบบอัตโนมัติเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างที่แผงประตูกันหน่อยนะคะสำหรับบานเลื่อนตรงนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ในส่วนของสภาพใหม่มากนะคะ จุด mark เต็มสีนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับเลยแม่จ๋านะคะ มีที่ล็อกเด็กให้ด้วยนะคะ นี่ มีที่มีที่ล็อกเด็กให้ด้วยนะคะ สภาพใหม่มากนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ ไม่มีรอยขยับเลย เม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานเลยไหมคะ โครงสร้างเดิมแท้มาให้ทั้งคันเลยไหมคะนี่ จุด mark แต้มสีนะคะ สวยเดิมโรงงานนะคะ มีไฟมาให้นะคะ สวยๆเลยแม่จ๋านะคะ ใครที่สนใจใครที่อยากได้นะคะ ไม่ควรพลาดเลยแม่นะคะอ่ะก่อนจะไปดูเบาะภายในนะคะ ขออนุญาตนะคะ ให้ดูรอบคันก่อนเดี๋ยวเราไปดูเบาะฝั่งนู้นกันนะคะ นี่ ประตูเลื่อนแบบไฟฟ้ามาให้นะคะ พี่จ๋าเลื่อนเองอัตโนมัตินะจ๊ะนะคะ เลื่อนเองปิดเองล็อกเองอัตโนมัตินะคะ พี่จ๋าไม่ต้องใช้แรงนะคะ เหมาะสมสำหรับใครที่ชอบความ luxury นะคะ ความหรูนะคะ จัดได้เลยรุ่นนี้นะพี่นะ มีคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะคะพี่มีคันนี้คันเดียวเท่านั้นใครอยากได้แล้วรีบจัดเลยแม่จ๋านะคะ สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูบั้นท้ายกันก่อนเลยนะคะสำหรับบั้นท้ายลูกค้าจะได้จุดเซ็นเซอร์มาให้สี่ตำแหน่งแบบนี้เลยนะคะ จุดเซ็นเซอร์มีมาให้สี่ตำแหน่งแบบนี้เลยนะคะ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋า ออกรถไปแล้วนะคะ ใช้งานวิ่งงานได้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ครบจบในคันเดียวนะคะ ครบจบในที่เดียวแล้วนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะคะ บอกเลยว่าสวยมากนะคะ ด้านบนนะคะ มีสปอยเลอร์ให้นะคะ สวยๆเดิมๆเลยกันชนหลังนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ระบบความปลอดภัยมีมาให้แน่นหนาเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดดูในส่วนของโครงสร้างฝากระโปรงให้ดูหน่อยอ่าโครงสร้างนะคะ รอยเชื่อมต่อต่างๆนะคะพี่จ๋านี่ ฝากระโปรงหลังนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะจ๊ะ หัวน็อตเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนเลยเม็ดอาร์คนะคะ สวยเดิมนะคะ ตัวโช้คต่างๆนะคะ ไม่มีขาดหลุดรุ่ยเลยนะคะ ของแท้ของเดิมโครงสร้างเดิมโรงงานนะคะ จุด mark แต้มสีนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ โครงสร้างนะคะ สวยตรงปกแน่นอนนะคะ ดวงไฟหลังนะคะ ใส่กลิ้งๆเลยแม่ ใช้ไปเลย สี่ห้า ปีนะคะ ไม่มีคราบเหลืองเลยแม่จ๋านะคะ สวยๆเลยนะคะ ตัวโครงสร้างต่างๆนะคะ ตัวยางนะคะ ไม่มีรอยซีด ไม่มีรอยเซียวนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆ สวยเดิมโรงงานเลยนะคะ สภาพนะคะ โครงสร้างเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงหลังนะคะ ไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดนะคะ รับประกันเลยว่าโครงสร้างเดิมแท้มาให้ทั้งคันเลยแม่จ๋านะคะ ของแท้ของเดิมจากศูนย์นะคะ หัวโน้หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ นี่สวยๆนะจ๊ะ เม็ดองเม็ดอาร์คนะคะ สวยเดิมมาให้นะคะ ใครอยากได้รุ่นนี้นะคะ รีบจัดเลยแม่จ๋านะ ใครอยากได้รีบจัดเลยนะคะ มีคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะคะพี่ มีคันนี้คันเดียวเท่านั้น ใครอยากได้แล้วรีบจัดเลยนะนะ ช้าหมดอดแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะจ๊ะ ช้าหมดอดแน่นอนนะคะ นี่ อ่า ให้ดูภายในกันหน่อยนะคะสำหรับรุ่นนี้ลูกค้าจะได้เบาะหนังสามแถวแบบนี้เลยนะคะเบาะหนัง วี ไอ พี สามแถวนะคะ ภายในลูกค้าจะได้เบาะสีเบจนะคะเบาะหนังสีเบจนะคะ สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตรงกลางจะมีเบาะเสริมให้ด้วยนะคะ แถวกลางจะมีเบาะเสริมให้สามารถพับเก็บลงได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีผู้โดยสารนั่งไม่มีเด็กนั่งนะคะ ลูกค้าสามารถพับเก็บตั้งเป็นที่วางของได้เลยนะคะ มีที่เบาะเสริมให้สามตำแหน่งเลยนะคะ มีเบาะเสริมให้สามตำแหน่งเลยนะคะ ที่สำคัญสภาพใหม่มากนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ พื้นพรมนะคะต่างๆนะคะ เป็นพรมกระดุมนะคะ สภาพใหม่กริบเลย มีหน้าจอทีวีให้ด้วยนะคะ เพดานใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ใครอยากได้นะคะ ไม่ควรรอช้าเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ สวยๆเลยทีเดียวนะคะ สำหรับโครงสร้างนะคะ ด้านคนขับนะคะพี่จ๋าแผงประตูนะคะ ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ แผงประตูใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ โครงสร้างเดิมแท้มาให้ทั้งคันเลยแม่จ๋านะคะ นี่นะคะ เข้ามาดูในส่วนของออปชันกันหน่อยนะคะ กระจกเลื่อนแบบอัตโนมัตินะคะ เบาะคนขับเป็นเบาะหนังนะจ๊ะ ข้างคนขับเบาะสภาพใหม่กริบนะคะ นี่คอนโซลสีดำนะคะ สวยเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีตำหนิเลยแม่จ๋านะคะ ซูมกันให้เห็นแบบชัดๆเลย ได้หน้าจอสัมผัสเกียร์ออโต้นะคะ ฐานเกียร์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันรับสายวางสายควบคุมเครื่องเสียงได้นะจ๊ะแม่จ๋านะคะ เพดานไม่มีรอยยันรอยเจิมนะคะ ด้านบนนะคะ เปิดไฟได้นะคะ มีกระจกให้ดูนะคะพี่ๆ เอาละค่ะ ท่านไหนนะคะ ที่อยากได้ Hyundai H วัน คันนี้นะคะ อย่ารอช้าเลยจ้ะแม่จ๋านะคะ มีคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะคะ มีคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่สนใจแล้วนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยแม่แม่ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ Hyundai H วัน นะคะ สองจุดห้า Deluxe ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคา หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคา หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ยอดจัดเหลือๆล้นๆเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ รีบจัดรีบจองเป็นเจ้าของได้เลยแม่ นะคะ รีบจัดรีบจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ ช้าหมดอดแน่นอนของมีจำนวนจำกัดนะคะ ท่านใดอยากได้ Hyundai H วัน คันนี้นะคะ รีบกริ๊งกริ๊งหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ สอง หก แปด แปด นะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ สอง หก แปด แปด นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถคันถัดไปนะคะสำหรับวันนี้น้องเฟิร์นต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ